รับซื้อเหรียญราคารวมกันสูงถึง 11,000 บาท มีข้อมูลยังไงต้องดูตรงไหนเดี๋ยวมาดูกัน
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเราสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับรับซื้อเหรียญมูลค่ารวมกัน 11,000 บาทมีข้อมูลยังไงต้องดูตรงไหนจุดสังเกตความแพงดูได้ยังไงบ้างเดี๋ยวตามมาไปพร้อมๆกันนะครับก่อนไปรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยโอเคเดี๋ยวผมให้ดูพระที่เคยเหมามาก่อนก็ปัจจุบันเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหมามาแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นโลอ่ะเป็นถุงใหญ่ๆเลยนะครับคือเราบอกก่อนนิดนึงว่า เพื่อนๆคนไหนที่บอกมีเยอะนะครับผมเจอบ่อยนะมีเยอะเนี่ยคือขอแบบเป็น10โลขึ้นไปนะฮะคือถ้ามี5องค์เนี่ยไม่เรียกว่าเยอะนะบางคนมี5องค์10องค์ก็ถือว่าก็เรียกว่าเยอะแล้วแต่แถม5องค์10องค์นั้นก็ไม่ใช่พระหลักด้วยนะครับถ้าเป็นพระหลักเนี่ยก็อาจจะเยอะนะครับถ้าพระหลักอ่ะ5องค์10องค์ก็ถือว่าเยอะแล้วแถมไม่ใช่พระหลักเป็นพระแบบโอ้โหพระเหมาเลยครับ5องค์10องค์ไม่เรียกว่าเยอะนะครับเพราะอย่างที่ผมเคยเล่าว่าบางทีอ่ะซื้อเป็นถุงอ่ะ ถุงใหญ่ๆเลยนะหลักร้อยเองนะครับดังนั้นเนี่ยเรา อะไรที่เราได้มาไม่แพงเราก็จะแบ่งเพื่อนๆไม่แพงนะครับองค์แรกเหมือนเป็นล็อกเก็ตเสด็จพ่อร5นะครับองค์ไม่ใหญ่เห็นไหมเพื่อนๆอ่ะ เห็นไหมครับองค์นิดเดียวเองเห็นไหม ครับองค์เล็กมากๆนะครับเหมาะแก่การบูชานะครับ ใครได้ไปบูชาเนี่ยนำสายสร้อยร้อย บูชาขึ้นคอได้เลยนะครับก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับก็ใครอยากได้อะไรเนี่ยขอพรต่อท่านนะครับไม่ต้องบนนะครับขอได้เลยใครอยากบูชาราคากันเองนะครับเหรียญละ100บาทนะครับก็เรียกได้ว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าเราก็ได้มาไม่แพงเหมือนกัน องค์ที่2นะครับเป็น หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับก็ มีลวดลายกระหนกสวยๆด้วยเห็นไหมครับ เหรียญหลวงพ่อสดเนี่ยขลังมากนะครับด้านหลังเป็นยันนะโมพุทธายะยันพระเจ้าห้าพระองค์ ก็เรียกได้ว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ขลังมากๆนะครับใครอยากบูชาเนี่ยก็ราคากันเอง บอกตรงๆนะครับใครไปสั่งทำเองแบบนี้เนี่ยไม่ได้ร้อยหนึ่งแน่ๆหลายร้อยนะครับถ้าไปสั่งทำเองแบบนี้เห็นว่าเหรียญลายกระหนกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคเนาะเหรียญที่3นะครับ สาริกาลิ้น สาริกานะครับเป็นนกคู่เห็นไหม พูดจาให้มีคนเชื่อถือมีคนรักมีเสน่ห์มีคนหลงนะครับแฟนรักแฟนหลงใครเห็นรักใครเห็นหลงฟังคำเรานะครับก็ปัจจุบันถือว่าค่อนข้างหายากนะสาริกาที่เป็นทรงนกคู่แบบนี้ราคาไม่ได้แพงนะครับองค์นี้ก็ ขายแบ่งปันไว้แล้วกันใครที่ ชื่นชอบนะวัตถุมงคลพระเครื่องแบบนี้ก็ทักทายกันมาได้ องค์ที่4นะครับรู้สึกจะเป็นพระพุทธชินราชนะแต่ผมไม่ทราบวัดไหนนะครับ สภาพแบบนี้ผมรู้เลยว่าคนสมัยก่อนเคยบูชาเคยนำมาใช้แน่นอนนะครับก็คือนำมาถูร่างกายให้พุทธคุณเข้าตัวนะครับก็เป็นความเชื่อที่ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะแต่ผมแนะนำว่าคนสมัยนี้ไม่ค่อยแล้วคนสมัยนี้เลี่ยมกรอบดีกว่านะครับ จะบูชาได้แต่ว่าต้องเลี่ยมกรอบด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อนำไปปล่อยต่อเผื่อเวลาต้องการเงินเนาะ ไม่เห็นหูเนาะก็ไม่แพงนะครับราคากันเองใครรู้วัดก็เช่าไปได้นะครับองค์นี้ไม่แพงไม่แพง องค์ที่5ครับองค์สุดท้ายนะครับสมเด็จโตนะครับเป็นพระเครื่ององค์เล็กนะก็ไม่แพงนะครับใครอยากบูชา ก็ได้นะครับราคากันเองมากๆนะครับสมเด็จโตเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็เป็นพระที่ดังนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยโอ้โหใครมีของแท้นะต้องแท้นะครับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่หลัก10กว่าล้านอัพถึง100ล้านเลยสำหรับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับโอเคมาพูดเรื่องเหรียญกันต่อนะครับ รวมข้อมูลเหรียญที่จะ ให้ในวันนี้นะครับ มีเหรียญอะไรบ้างก็เดี๋ยวเอามาพูดถึงเหรียญนี้ก่อนดีกว่าเหรียญนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับก็ได้ดูคลิปนี้ก็ได้เห็นแล้วเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะครับบางคนอาจจะบอกเอ๊ะพี่มีเหรียญแบบนี้ด้วยเหรอมีครับเป็นเหรียญนี้บอกก่อนนะครับเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับไม่ใช่เหรียญกระสาบหมุนเวียน งงเดี๋ยวจะมีคนงงไหมเนี่ยเหรียญกระสาบหมุนเวียนก็คือเหรียญใช้งานแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานได้นะเหรียญแบบนี้นะครับซื้ออาหารขึ้นรถลงเรือนะครับขึ้น เครื่องบิน เหรียญแบบนี้นะครับใช้งานได้นะเขาเรียกว่าเหรียญหมุนเวียนแต่เหรียญแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับคือเน้นนะใช้คำว่าเน้นเก็บสะสมนะครับเน้นในการ เก็บ แต่ละคนนะครับบางคนเนี่ยเก็บไว้ขายบางคนเก็บไว้เก็งกำไรบางคนเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไร หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วแต่บุคคลนะก็เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญอะไรนะครับผมให้ดูเลยเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทงานปีต้นไม้แห่งชาตินะครับ เหรียญ10 บาทงานปีต้นไม้แห่งชาติในปัจจุบันนี้นะครับใครมีสภาพสวยๆเลยนะวิ้งวิ้งวับวับนะครับไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะราคารับซื้อเนี่ยสูงสุดอยู่ที่เหรียญละ 1,000 บาทนะครับเรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่ราคาไม่ค่อยตกนะครับเพราะว่านักสะสมเนี่ยต้องการมากๆนะครับดูดีๆนะครับเพื่อนๆ10 บาทปีต้นไม้นะเห็นเขาว่า10 บาทไหม10 ไทยบาทแล้วก็10แอโรบิกเห็นไหมครับตรงกลางเหรียญเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ต้นไม้ใหญ่ๆเลยเห็นไหม ให้ดูนะครับงานปีต้นไม้แห่งชาตินะครับประเทศไทยนะครับพ.ศ.
2528 ถึง 2531 นะครับไทยแลนด์แล้วก็เป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับเหรียญแบบนี้ในปัจจุบันนะครับใครมีสภาพสวยมากๆไม่ผ่านการใช้ใดๆนะครับราคาเนี่ยสูงถึงเหรียญละ 1,000 บาทนะครับถ้าเกรด MS 70 ไม่ต้องต่อนะครับอีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญนี้ครับผม เหรียญ10 ปี 37เอ้าเหรียญ10 ปี 37 มีเยอะมีแยะใช่ครับเพราะว่าผลิต100 ล้านเหรียญนะครับไม่แปลกที่คนจะมีเยอะแต่เหรียญ10 ปี 37 เนี่ยถ้าเป็นแบบบล็อกพระเศียรกลับนะให้ดูเห็นไหมครับด้านหน้าหันขึ้นเราพลิกข้างนะด้านหลังหันลงนะครับก็คือด้านหน้ากับด้านหลังหันไปคนละทิศคนละทางนะครับแบบนี้เนี่ย ราคา10 บาทเท่าหน้าเหรียญเอ้าแล้วแบบไหนแพงล่ะแบบที่แพงนะครับก็คือเหรียญ10 บาทปี 37 แบบที่เป็นด้านก้อย2ด้านนะครับก็เหรียญ10 บาทปี 37 เนี่ยพบเจอด้านก้อย2ด้านเรียกได้ว่าน่าจะเป็นบ่อยที่สุดนะในเหรียญ10นะครับปีอื่นๆก็มีปี 38 ก็มีพบนะครับแต่ส่วนใหญ่นะผมใช้ว่าส่วนใหญ่ ที่พบเนี่ยเหรียญ10ที่เป็นด้านก้อย2ด้านคือของปี 2537 นะครับปีอื่นๆก็มีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าปี 37 นะครับฉะนั้นเนี่ยใครมีเหรียญ10 ปี 37 ที่เป็นด้านก้อย2ด้านนะครับสภาพสวยและแท้นะต้องแท้ด้วยนะเพราะว่าปัจจุบันมีมิจฉาชีพนะครับปลอมแปลงเหรียญเยอะมากนะครับใครติดตามช่องดังๆร้านดังๆเนี่ยเขาออกมาพูดให้ฟังบ่อยๆนะครับ ถ้าแท้สวยนะครับเหรียญ10 ปี 37 นะบล็อกด้านก้อย2ด้านนะครับแท้สวยสภาพดีๆเนี่ยราคาสูงสุดอยู่ที่เหรียญละหมื่นนะครับถ้าเกรด MS 70เนี่ยโหได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าในปัจจุบันมีมิจฉาชีพปลอมแปลงเลียนแบบเหรียญจำนวนมากนั่นเองโอเคคลิปนี้ผมให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ2เหรียญรวมกันก็มูลค่าประมาณ 11,000 บาทโอเคคลิปนี้ให้ความรู้เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมติดตาม Subscribe กระดิ่งนะครับสวัสดีครับ